สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแม่น้ำหนึ่งที่พึ่งคนไทยกลับมาจุดธูปเลขธูปงวด1ตุลาคมรัฐบาลไทยนับถอยหลังเหลือเวลาอีกไม่กี่วันก็จะถึงวันหวยออกสำหรับการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่1ตุลาคม2564ล่าสุดนั้นแม่น้ำหนึ่งได้ comeback กลับมาจุดธูปเผยเลขเด็ดงวดนี้ปรากฏเลขธูปปู่ให้แฟนคลับได้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคลุ้นรับทรัพย์กันทั่วหน้างวดนี้มาแน่สำหรับทาง YouTube Channel ระฆังทองได้โพสต์คลิปแม่น้ำหนึ่งเจ้าแม่ใบเลขเด็ดคนดังไลฟ์สดความยาว 18 นาที 57 วินาทีซึ่งเป็นคลิปเจ้าตัวนั่งจุดธูปซึ่งตัวเลขของธูปก็คือ 999 ต่อมาแม่น้ำหนึ่งย้ำว่ารัฐบาลไทยปีนี้ทั้งปีรอดูไว้เลยมี 7 มี 9 ทุกงวดไม่ 7 มาก็ 9 มาหรือมาทั้ง 7 และ 9 นอกจากนี้แม่น้ำหนึ่งยังได้พูดย้ำระบุด้วยว่ารัฐบาลไทยงวดนี้เชื่อว่ามี 9 ย้ำว่ามั่นใจว่ามี 9 เพราะตนเองชอบ 39 แต่ทั้งนี้ระวังจะเป็น 36 เพราะจะตีลังกาเน้น 39 36 ซึ่งถือว่าเป็นการให้แนวทางอาจจะไม่เข้าทุกงวดไม่มีใครให้แม่นไปตลอดทั้งปีซึ่งเลขธูปที่แม่น้ำหนึ่งจุดได้ก็คือหมายเลข 999 และแม่น้ำหนึ่งยังย้ำอีกว่ารัฐบาลไทยจะมีเลข 7 และเลข 9 มาทุกงวดและเลขที่แม่น้ำหนึ่งชอบงวดนี้ก็คือเลข 9 และเลขที่น่าจะมาก็คือ 39 หรือไม่ก็ 36 งวดนี้ก็ขอให้โชคดีกันทุกคนนะคะขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ